ดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมีน ในเดือนนี้ในด้านการงานของชาวราศีมีน อาจจะเดินหน้าได้อย่างไม่เต็มที่ ปัญหาทั้งหลายก็อาจจะมีมาอยู่บ้างที่จะทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคแต่อาจจะทำให้คุณท้อแท้อยู่บ้าง กำลังใจที่คุณต้องการอาจจะมีน้อยในช่วงนี้ในการที่คุณจะเริ่มต้นฝ่าฟันอุปสรรคเกี่ยวกับในเรื่องของงาน คุณจะต้องระมัดระวังศัตรูที่จะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วปัญหาในเรื่องของการงานของชาวราศีมีน ก็จะค่อยๆขยับดีขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือและความไว้วางใจ สิ่งที่คุณควรจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของคนที่อาจจะเคยเป็นมิตร อาจจะเป็นศัตรูของคุณได้ในช่วงเวลานี้ เนื่องจากผลประโยชน์ในเรื่องของธุรกิจการงาน ฉะนั้นในเดือนนี้หากคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรวางแผนแบบไหน ขอให้คุณได้รอบคอบเกี่ยวกับการวางแผนการคิดในเรื่องของการทำงาน ในเมื่อคุณมีคนคอยช่วยสนับสนุนแล้ว คุณก็พยายามอาศัยที่ปรึกษาคอยให้ความสนับสนุนหรือช่วยเหลือคุณ คุณก็จะผ่านพ้นในเรื่องของการงานที่มีปัญหาอุปสรรคไปได้ อย่างไม่ต้องกลัวเกรงสิ่งใด ในเรื่องการเงินของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนในช่วงนี้เอาตัวรอดในเรื่องการเงินไปได้อย่างแน่นอน อาจจะมีปัญหามีค่าใช้จ่ายอยู่เยอะพอสมควร ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารหรือครอบครัว ทำให้ชาวราศีมีนอาจจะมีค่าใช้จ่ายโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวในช่วงนี้ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคู่แข่งทางด้านการงาน หรือมีคนไม่หวังดีต้องการผลประโยชน์ทางด้านการเงินจากคุณในช่วงเดือนนี้ก็อาจเป็นไปได้ หากคุณมีความใจเย็น และค่อยๆแก้ไขปัญหาได้ทีละอย่าง เงินทองลาภผลก็จะเข้ามาหาคุณโดยที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคที่จะทำให้คุณต้องเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องอย่าใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเด็ดขาด อย่าให้ใครหยิบยืมหรือไปค้ำประกันบุคคลใด คุณอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจ หากในช่วงปลายเดือนไปแล้ว ค่อยทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ รับรองได้ว่าค่าใช้จ่ายของคุณจะไม่สร้างปัญหาปวดหัวให้กับคุณในช่วงปลายเดือนและในเดือนหน้าๆต่อไป ในด้านความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้ คุณมีสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังอยู่เล็กน้อย ในช่วงของกลางเดือน จะต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงกับผู้อื่น โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ใกล้ตัวของคุณ อาจจะทำให้มีปัญหาเหมือนลิ้นกับฟันทะเลาะกันบ้าง หากคุณมองผ่านไปได้ คุณก็จะประคับประคองความรักของคุณให้ผ่านพ้นไปได้เช่นกัน หากคุณที่ยังไม่มีคู่ครอง คุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่รู้ใจและสามารถพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของคุณได้ อาจจะเป็นเพื่อนรอบข้างของคุณหรือจากทางโซเชียลมีเดียที่มีลักษณะเป็นตัวของตัวเองตรงไปตรงมา หากคุณได้มองเห็นคุณลักษณะแบบนี้แล้ว คุณก็ควรจะพิจารณาลองดูและควรจะศึกษากันไป คุณก็อาจจะเจอคู่แท้ของคุณก็อาจเป็นไปได้